เขาคือว่าสิเว้าหยังก่อให้ฟังบ่หันนี่
โอ้
ว่าหันว่าก็ ลูกหลานจะสัมภาษณ์ก็เลยสิบ่ให้ฟัง
อืมเป็นจังได
จ้า
ก็เห็นเลขมานี่ มันเป็น หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่อยู่ไส
เออ ฝันในในคำฝัน
เออ
โอ้ฝันว่าจังไดค่ะเว้าความฝันแหน่
เออฝันว่าจังไดพ่อตุ๋ย
ฝันว่าผู้เฒ่าเขาบอก ผู้เฒ่าเขาบอกว่าหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่
เอองวดงวดนี้นะ
อืม
บ่ให้ฟังเด้อ
ครับ
จ้า
นี่ก็บนที่หน้าว่า
เออ
บนหนึ่งสี่ เอ๊ะเลขคือสิออกจังซี่ว่าซั่น
เออ
อืม
ปีนั้นน่ะอยู่เมืองนอก
อืม
ค่ะ
หน้าขับรถอัน อันหนึ่งสี่ หน้าลงสะพานมันหิมะลงไหลยุคกะตาซาอุดีมาละ
อืมอืม
อืม
สะพานมันหมู่คนทางเหนือคือตุยคือบ่คือบ่เรียบมานี้สั่นว่า
อืม
คือขึ้นไปมองที่สิไป คนตายหลายแท่นว่า
โอ้ ฝันแม่นบ่นี่
นะ เออฝันบ่ได้ฝันอีหลี
เออเออ
หน้าก็เลย ที่มาลงหลายมันบ่ล่ะ
อืม
หน้าเลย โค้งขึ้นมา ควายข้านขึ้นมาคือคนตาฟางข้านมาลงไปเมี่ยงหลวงห้ากาตานะ
อืม
ย้อนไปพุ่น ไปเขาหนางานพุ่น
ค่ะ
แต่ว่าตายสี่คนลูกน้องหน้า
อืม
เขาทนรถรถเทเลทนน้ำทนไทยรถทั่วหน้า
อืม
ตายที่สุด
แล้วแล้วเขากลับมาบอกเลขบ่ครับ
บ้านนี่ความจริงเนี่ย
โอ
อืม้
แต่รถหน้ามันเป็น อัน หนึ่งหนึ่งสี่
โอ
รถทั่วหน้าลุงนอกเด้
้ มันตรงกัน
ครับ
เออมันหลวงความฝันเนี่ย
กับ คันนั้นตรงกับความฝัน
เออ ความฝันของหน้าเนี่ยหนึ่งหนึ่ง้สี่
โอ ตรงตรงกันกับความฝัน
ค่ะ
อ่า
โอ้
ความฝันของหน้าเนี่ย
ครับผมครับผม
อืม
มานี่
ก็เลย ไปเขาสี่แยกเขาอันที่ไฟแดงเลย
อืม
รถน้ำที่เรือมันอัดลูกน้องหน้าทั้งหลังตายสีศพ ทั่ว
อืม
โอ
หน้านะ
้
อัดข้าไฟแดงเลย
น้าตุ้ยบ่เป็นหยัง
เอาหน้าผู้ขับเนาะหน้าลงหน้า
โอ
ลูกหน้าแตกเบิดแต่ว่าลูกน้องตายสี่คนงานคนงาน
้ น้าตุ้ยบ่เป็นหยังหลาย
ว่าอย่าง
โอ้ มีของดีเลยเนาะ
ไว้ก็ไปโรงพยาบาลที่ว่ารถลงกันเด้
อืม
มันรถเขาลักพระหน้าไปเด้หน้ามาใส่พระ
โอ้มีพระ
เอาพระที่หน้าเขาลักไปไหมโรงพยาบาลไหมที่รถลงยวดมันนองนองแหวเลยไหม
โอ้ นั่นก็สัน
เรียบร้อย
เออ
อืม
เขาได้รักเอาซ้ำ
เขาลักโรงพยาบาลพวกย่ามลักเอา
บัดนี้อัน
ผ่านหาหกหาวงมันเขาลักเอาเบิด
โอ้
แล้วแล้วตั้งแต่มาอยู่บ้านนี้เป็นยังไงน้าตุ๋ย
ก็บ่เป็นหยังละก็
มี
พ่อผีติบัดนี้
เจอเจอผีบ่อยบ่
บ่มีหยังนี่ก็มาถามข่าวธรรมดาอยู่
ผี
แบบไหน
กินตาย
น่ะ
ครับแบบไหน
อืม
เจ้าอยู่หลังเมมเนาะน่ะตุ้ย
เออมันตรงกันพอดีก็เป๊ะกับตัวนี้เลย
อืม
ว่าใจกันว่ามันต่างคนต่างไปนะ
เห็นเลยครับน้าน้าตุ๋ยเห็นเลยป่ะ
เดี๋ยว ขาวจากฟ้า
ก็เห็นเรื่อยก็สิกินเรื่อย
โอ้โห
มาฮอนก็บ่ย่านหน้าก็มันนั่งเบิ่งสูบยาเสยเด้อ ว่ามัน
อืม
อยู่วงการนั้น
อืม หลวงตา
อืม
อันคือว่าเห็นแสงลอยออกหน้าต่างพุ่น
เออ พอหน้าร่องกรุงเทพหน้าอย่าคนตายไหมผัวก็เมียอยู่อันขอนแก่นนี่ไหมนี่นั่น
อืม
ถามเรื่อง
บัดนี้อัน
อันหน้าบ่ย่านฮะ
เจ้าอันเลขมักเจ้าตัวใดคือว่ามักแต่
อันมักนี่มักกัน สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
บ้านนี่คือบ้านเฮาบ้านบ้านโน่น สอง
อืม
อืม
หนึ่งมักสองหนึ่ง
อืม
สองหนึ่ง
บอกเขาอย่างเดียวเลยบ่ซื้อ
บ่บ่สิ มักสองหนึ่ง
อืม
มันออกเมื่อกี้ออกยี่สิบบ่ล่ะครับ
อ่าครับ
อันนี้เลยมักสองหนึ่ง
น้าตุ๋ยมักสองหนึ่งนะ
อืม
มักสองหนึ่งคือว่าบ้านที่บ้านเฮา
ครับ ครับ
จ้ะ คือน่ะตุ้ยสิฝันเห็นแต่คนตายมาบอกเลข
การละ มันตายบอกเด็ก
โอ
อืม
ก็เลยเอาตัวจุดนั้น
้
ว่าตัวอื่นเบา
จ้ะ
เป็น
แล้วก็
นี่ในจุดนั้น แต่ว่าเลขนี่
สามตัว
อันหนึ่งหนึ่งสี่นี่
อ่า
อยู่ถอบอก เลยจำได้อยู่ผู้ถอบอกหนึ่งหนึ่ง
ฮะ
อืม
สี่นี่คุณจำไว้เนี่ย
ผู้เฒ่ามาบอกคักๆเลยหนึ่งหนึ่งสี่
ผู้ถอบอกหนึ่งหนึ่งสี่เนี่ย
อ่า
อืม
แล้วสองศูนย์หนึ่งเนี่ยเอาปะ
สองที่ที่บ้านเฮาตัวมันโน่นตัว
โอ
เอ้อ
เอาเอาแน่ทะเบียนบ้านเฮา
เออสองหนึ่งอัน
ผู้เฒ่ามาบอกอยู่บ้านนั่นแหละ
สองหนึ่งเนี่ย
หนึ่งหนึ่งสี่นี่ผู้เฒ่ามาบอก
อืม ผู้เฒ่าบอก
โอ้
สองหนึ่งบ้านเจ้าของซื้อซื้อซื้อกันไปซื้อมาก
ครับครับ
แต่ว่า
อืม
ตัวมากตัวนี้
มัก
มาบอกเป็นตัวเลยครับน้าตุ๋ย
หนึ่งหนึ่งสี่
เออบอกกันตัวเลยหนึ่งหนึ่งสี่นี่
ให้ซื้อเอาอย่างนี้ป่ะครับ
ก็บ่ได้ว่าให้ซื้อเอาแต่ว่า มันเห็นเลขตัวนี้มา
อ่าอ่าอ่า
อืม
มันตัวบอกง่าย
อ
โอ้
เลืขตัวบอกง่ายเลยล่ะ
ม
ผู้เฒ่าเอามาให้นะ
สุดก้อนนี่อันหน้าว่าบอกสุดตัวนี่มันเป็น
เออ
เลขเขียนเขียนสองทั้งสี่
อืม
สองทั้งสี่
อืม
กับบักฮุงอยู่ในมือนี่ มือหนึ่ง บักฮุงนี่ มือหนึ่งนี่เขาก็ว่ามันเป็นหาเขาตีกระแจเฮา
เออ เออ
อืม
อันเลขสองกับสองเทีย
เออ
เขาก็ว่าหาสองหาหมดก้อนนั่น
อ่าอ่าอ่า
อันที่ไม่บอกไอ้ตัวก็จะถือเลขแล้วหมดก้อนเต็มเต็มเลย้
โอ
ยังมันเศร้าเห็นแม่ทุบไปเอาบักฮุงไป
อืม
อืม มีทีมไม่ที่ของยุทธ
อืม ครับ
อันละแม่นจ้ะ
ก็ เขาคือคนคนแก่นี่คนแก่ที่ไหนครับน้าตุ๋ย
คนแก่บนมันทางเฮา
บอก
บนทางเฮาจำ
เขามาบอกเขามายกป้ายหรือเขามาเขียนป้ายให้เลยบอก
เป็นเป็นผี
เอาให้ให้ให้เอาตัวนี้
ครับให้เอาหนึ่งหนึ่งสี่นี่
หนึ่งสี่
เป็นผีบ่น่ะตุ้ย
บ่มันบอกเลยบ่เห็นหน้าเขาเขาบอก
โอ้
อืม
ซื่อๆก็บ่เห็นหน้าเขา
โอ
อืมผี
บ่ผู้เฒ่า
้
คักๆเนาะ
ผู้เฒ่าเราบอกว่าหนึ่งสี่
อืม
เรียกไปเลย
โอ
บ่เห็นห้น้าเขา
ครับ
แนวคนคนผีบ่ถูกกันมาล่ะ
แม่นอยู่
อืม
มันหนึ่งสี่ก็แล้วไปเลยเลยจำไว้อยู่นี่
แต่ก็เลยจื้อไว้ตลอด
มันงวดต่องวด นายฝันบ่ต้องงวด
อืม
ออกจากมือนี่ มืออื่น
อีกสองวันอย่างเงี้ย
เออที่น่าจะฝัน
โอ้ไม่เจอสักทีเนาะไม่เจอน้าตุ๋ยสักทีนะครับผม
ไม่ซื้อ มันนี่ ก็อยู่ออกงวดหน้า
อืม
นี่ฝันอีกก็อยู่ออกค่อยซื้อค่อยจะบอกเห็นหลาน
อืม มาบอกนี่เด้อน้าตุ๋ยเด้อ
ก็หันลาไม่ได้โทรกับมันพ่อมันเจอแล้ว
โอ
มันได้มันเต็มแล้วหน้าไม่ได้ฝันมันหันโอ้หน้าไม่ได้บอกตัวเพราะท่าน
้ ครับ
บอกคักๆเนาะ
ฝันจะขึ้นหนีมันสออกมือเศร้าเนี่ยเสก
โอ
อืม
หัน้ลา
เอาเอาหมวดนี้ก็ได้นะ
อ่ะงวดนี้ก็ยังทันเนอะน้าตุ๋ยเนาะ
เอายกขึ้นนะ
อ่ะน้าตุ๋ยยกให้ดูนะ
อันนี้มัน เอา
อืมเอายกมาโลด ขึ้นสูงกากหน่อยน่ะตุ้ย
โอ้ยจ่ายจักกันสองแสนนี่เด้อ
โอ้
อืม ถ้าถูกหลายว่า
<laughs> เฮ้ย
แตกสามตัวเต้
เออนี่แตกสามตัวเลยนะตุ๋ย
แต่ลองมึงลองมึงลองมึงกัน
อืม
มั่นใจแม่นบ่
ก็ ห้าสิบมาสิบอยู่ก็
อืม
บ่ถึงกับร้อยดอกแต่ว่าเขาเขาจะบอกมา
แต่ว่าน่ะตุ้ยฝันบาดใดก็บอกบาดนั้น
เป็นเป็นวิญญาณบอกครับเป็นผีบอกนะตุ๋ย
เป็นผู้เฒ่าบอกมาแต่บ่ได้หน้าเขาพ้องล่าง
โอ
จักหน้าผู้ใด้จำว่าเข้าหน้าบ่ได้
ครับ
จักผู้ใดสิบอก มีคนเท่านั้นละ
อืม
เรื่องหันละบอกแต่ว่าเฮาบ่ได้เรียกบ่ล่ะ ก็เลยว่า แล้วก็ไปฝันก็ไปถามกันเนาะผู้ใดเนาะก็ว่าผู้เฒ่าบอกก็เลย
อืม
จำเลขก็เลขได้ซื่อ
ครับหนึ่งหนึ่งสี่เนี่ยเนาะ
อ่าหนึ่งหนึ่งสี่
ครับ
มันกับกับรถทั่วหน้าที่เขาต้นตายสี่คนอยู่เมืองนอกคุณ
โอ้แต่โดนแล้วมันบ่
ตัวนอกไปหน้าไปนอกไปล่ะ
เออๆ
มันตรงกันใช่ไหม
ตรงกัน
ตรงก็เลยรถทั่วน้องหน้าเลย
โอ
โอ้
ก็เลยมันตรงกันนะตุ๋ยก็เลยมาเล่าให้ฟัง
้
เออกับความฝันของหน้าเนี่ย
โอ้ โอ
เลยมักคักแม่นบ่
้
เออ
เลยเปลี่ยนเป็นมักคักเลย
มักคักมันเลขหนึ่งหนึ่งสี่รถหน้ารถทั่วหน้า
อืม
เอาฝันตัวนี้กับผู้เฒ่าบอกหนึ่งหนึ่งสี่
โอ้มันตรงกัน
บัดนี้ก็เล่นเลขที่บ้านเฮายี่สิบเอ็ดบ้านเก่าเฮา
ครับ
อืม
ก็เลยว่า พอบอกว่า
โอ
ก็เลย
้
อ่านไปพูดนะ
ครับผม
พอตาสีบอกว่า
อ่า
ที่พันยี่สิบเอ็ด นะก็เลยซื้อไว้ซื้อ
ครับ
นะ
อืมก็บ่แน่เนาะ
โอ้
มันก็บ่แน่
มาได้เด้เนาะ
เอาหนึ่งสี่กับสองหนึ่งพ่อจบ
หนึ่งหนึ่งสี่กับสองหนึ่ง
อืม
อ่า
เน้นเลยแม่นบ่นี่
หนึ่งหนึ่งสี่กับสองหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสี่กับสองหนึ่ง
เออจบเพราะนั้น
นะตุ๋ยนี่คือฝันแม่นนะครับผม
เน้นเลย
เออเอาแท้ที่เห็น
ครับ
จ้า
เห็นบอก
รถบ่ว่างเด้อจ้า
ว่าไป ไปตีหาเอา
ครับผม
ยังไม่ว่าง
เมื่อ
เป็นเป็นเป็นความฝันนะนะตุ๋ยเนาะ
ค่ะทำคลิปอยู่
ความฝันความฝัน
ครับ
ไม่ได้ว่าเห็น บ่ได้ว่านั่นเขาบอก
ครับ
เขาฝันเฮาคือ แต่ว่าตีไปแล้วก็เลี้ยงของพระเจ้า
ก็ลองตีเบิ่งเนาะ
ทีนี้ไปตรงกับ
ตีเบิ่ง
เลขรถบัสพอดีอ่าหนึ่งห่นึ่งสี่
เออแต่แต สมัยเพิ่นไปขับรถเมืองนอก
ครับ
ตรงกันอีกมีเด็กสี่อีก
เออมีสี่รถไฟแล้วก็หนึ่งหนึ่งสี่
อืม
อืมอ่า
คนตายสี่ศพในรอยในป่าน
ขอบคุณนะตุ้ยหลายๆเด้อค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะตุ้ยครับผม
ลองเบิ่ง
จ้านี่ก็เป็นแนวทางของนาตุ้ยเนาะค่ะ ตามหาจนเจอเนาะค่ะ เพิ่นฝันแม่นเนาะค่ะก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้าทางช่องก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ